สวัสดีวันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ผม วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเกม มหาเวทหรือมามือถือครับผมที่เปิดมาให้ให้เล่นสักเดือนสองเดือนแล้วครับผมอ่ะ แต่ แต่มันจะมีเวอร์ชัน พี ซี มาครับผมอ่ะนี่ครับผมเวอร์ชัน พี ซี ครับผมในแอป อี เอ็ม เอ็ม ครับผมหรือ หรือ DMM Game ครับผมอ่ะก็กดตรงนี้เลยครับผม กดไปลงลงทะเบียนไว้ก่อนครับผมอ่ะเดี๋ยวมันเปิดแล้วก็กด ดาวน์โหลดเล่นได้เลยครับผมอ่ะ นี่ผมให้ให้กดมาลงทะเบียนครับผม แบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บนึงครับผม <coughs> นี่ครับผมแค่นี้ครับผม แล้วกดลงทะเบียนครับผมแค่นี้ครับผมก็เสร็จแล้วครับผม นี่ครับผม เสร็จแล้วครับผมแค่นี้ครับผมแล้ว แล้วไอ้เกมมหาเวทเป็นอยู่มานมือถือครับผมมันก็มันก็จะเข้าไปอยู่ใน แอป อี เอ็ม เอ็ม ครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเกม เปิดเวอร์ชัน พี ซี ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับผมอ่ะ นี่ผมมาดูในในทวิตเตอร์ได้ครับผมนี่ผม ลงทะเบียนบนหน้าครับผมอ่า อาหารก็ก็เชื่อมอาหารไอ ไอมือถือที่รุนเชื่อมไว้ก็ได้ครับผมอ่ะ มันเชื่อมกันครับผม พี ซี กับมือถือครับผมอ่ะเฮ้ยผม ผมมาบอกข่าวเกี่ยวกับเกมมหาเวทบนอยู่มามือถือครับผม ที่จะเท่าที่จะ ที่จะมีให้โหลดเวอร์ชัน พี ซี ครับผมอ่ะถ้าบอกตัวลาไปก่อนครับผมเชียวเจนเอาไว้จะใหม่บาย
Bring it back.